สวัสดีครับทุกคน ผมแซมจากช่อง BiiGSamz Channel นะครับ วันนี้ สแลชเบท ทำงานครับ นี่มาดูกันเลย กับปลาช่อนไซโลนิดๆครับเอ้ย <laughs> ปลาชะโด ไม่ใช่ปลาช่อน <laughs> นี่ครับ เช้า ก่อนวันทำงานนะครับ นี่หมายผม น้ำนิ่งๆเลยนะครับ จิบปั๊บตีใส่พุ่งกัดเลยนะครับ ตีจิบนี่เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับ นี่เลย มากระลอกคูลาโดดีซีนะครับ วีดวีดเลยเสียงเพราะๆเหยื่อเป็น สแลชเบท นะครับ ทั่วไปตลาดไม่แพง ร้อยเดียว สายก็เป็นสาย พี อี นะครับ พี อี ห้า สายหน้าหกสิบปอนด์ โอเคครับ บุย